สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็อยู่กับ Channel StepPLAY นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้เลย One Piece Treasure Cruise นะครับ นี่ ในเกมนี้ก็จะเป็นเกมในมือถือนะครับ ก็มีให้โหลดเล่นกันทั้งAndroid แล้วก็ iOS กันเลย ตอนนี้เกมนี้ก็จะมีเวอร์ชัน2ภาษานะครับ ก็มี ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะครับผม ใครชอบภาษาไหนชอบเล่นฝั่งไหนโซนไหนก็ โหลดเล่นกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ทางด้านล่างใต้คลิปนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่ามา
出航だ。
แล้วเข้ามาแล้วครับผมก็มารับจดหมายแป๊บอ๋อมีอะไรเนี่ย โอเค มีอะไรก็ส่วนมากก็มีเพื่อนนะครับ แอดกันมาเต็มเลย โอเค ผมจะอธิบายกันคร่าวๆกันก่อนนะครับผม นี่ครับ นี่คือเป็น map ครับ ก็คือแบบประมาณเป็น stage ดันเป็น stage นั่นเอง ก็มีให้เรา เลือกเล่นผ่านด่านไปเรื่อยนะครับประมาณตามเนื้อเรื่องเลย เหมือนในอนิเมะการ์ตูนเลยครับ ในส่วนแรกใน ส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าเกี่ยวกับ character นะครับผม ก็จะเป็นหน้าจัดการ character ต่างๆ ก็ยังมีทั้งedit แก้ไข อาจจะเลือกเอาว่าเราจะเอาตัวไหนลง นี่เราก็เลือกเอาว่าเราอยากได้เอาตัวไหนลงทีมนะครับ เอาไว้ต่อสู้ ในการที่จะเอาลงทีมได้ แต่ตัวก็จะมีค่าโค้ดครับผม ถ้าค่าโค้ดตรงส่วนนี้เนี่ยครับผมจิ้มอยู่นะครับ ถ้าส่วนโค้ดนี้มันเต็ม เราก็ไม่สามารถลงได้เกินกว่าค่าโค้ดนี้นะครับ เอาให้ดูอย่างตัวนี้ อย่างแชงนะครับ ก็จะมีค่าโค้ดอยู่ที่10อ้าว ขอโทษนะครับครับคู่ นี่ครับ ก็จะมีค่าโค้ด13ครับสำหรับแชงโอเค ส่วน ลูฟี่ ก็จะมีค่าโค้ด4นะครับ นี่โอเค เราก็จะจัดเอาครับผม ว่าให้มันพอดีกับค่าโค้ดแล้วก็คุ้มที่สุด ประมาณนั้น ดูส่วนต่อไปกันเลย นี่ก็เป็นส่วนของ ขายตัวละครของเรานะครับ นี่ครับผมมันจะมีส่วนที่ว่า เป็นคลังบอกว่าคลังเราสามารถจุ ตัวละครได้กี่ตัว นี่ของผมก็25ตัวนะครับ ถ้าเมื่อเต็มเราทำไง ก็เราสามารถเพิ่มขยายช่องได้ครับผม โดยการไอเสียเนี่ยครับ เขาก็เรียกว่าน่าจะเกมนะครับผมมาสำหรับผมขอเรียกเกมแล้วกันก็คือเพชรนั่นแหละครับในเกมนี้ตรงนี้ผมมี5นะครับ เมื่อเราใช้ในการปลดล็อก5ช่องก็5ช่องต่อ1เกมนะครับผมนี่ประมาณนี้เลย โอเค ดูส่วนต่อไปกันที่ตัวนี้คือ power up นะครับ ก็คืออะไร มันก็คือเรานำตัวละครที่แบบว่าเราชอบอะครับ นี่ เราต้องการให้ตัวไหนคือเลเวลมันเพิ่มนะครับ ก็บวกไปเลย นี่ครับ นี่เราก็เลือกเอา ครับผม แล้วตัวนั้นก็จะเลเวลเพิ่มปึ๊บ ประมาณนั้น แล้วเมื่อเลเวล max เต็มอยู่ที่สมมติว่าแชงเลเวลเต็ม70นะครับ แล้วเมื่อแชงเลเวลเต็มแล้วก็จะสู่ในเราก็จะมา evo กัน นี่ evo คืออะไรวะ นี่ครับผม evo คือพัฒนาดาวนะครับ พัฒนาความสามารถของตัวละครนะประมาณนั้นเลย โอเค ในการพัฒนาแต่ละครั้งก็ตัวละครเราจะต้องเลเวล max นะครับ แล้วก็มีวัตถุดิบตรงส่วนนี้ นี่ครับ มันจะบอกว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง โอเคครับ มาดูส่วนต่อไป Character Box ก็เป็นแบบ เป็นหน้ายังไงครับ ก็บอกว่าเรามีตัวอะไรบ้างประมาณนั้นเอง ส่วนนี้คือเรือนะครับ เรือนี้คือเราก็เอาไว้อัปเกรดนะครับผม โดยการใช้ไอ้ขวดโคล่าข้างบนเนี่ยครับ นี่เลยในการอัปเกรดเรือ ก็การอัปเกรดเรือก็จะมีการเพิ่ม ability ตรงส่วนนี้นะครับ นี่ครับประมาณนั้น โอเคหรือส่วนนี้กัน ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ shop นั่นเองในส่วนของ shop นะครับ ก็จะมีทั้งเปิดกาชานะครับผมโดยการเสีย 5 เกมครับต่อการเปิด 1 ครั้ง แล้วก็มีการใช้ SP นะครับ ก็เปิดแบบว่าเป็น point ในเกมอะครับ เมื่อสะสมได้ประมาณจำนวนหนึ่งก็ใช้100 2 เอ้ย200 point ต่อ 1 ตัวนะครับผม นี่เป็นการซื้อนะครับ ซื้อเกมนั่นเอง นี่ก็เป็นอาหารครับผมโอเค อันนี้ก็คือ expand box คืออันนี้ครับ ตามที่บอกนี่เลย นี่ครับ เพิ่มสล็อตนั่นเองครับ โอเค ผมจะมาเปิดโชว์เลยดีกว่า ชึบ นี่ เอาเลย อุ้ย อืด อืด แม่หลอกเล่น สีทอง สีทอง โอ้ สีเงิน
新しい仲間だ。
ได้ super rare ได้ chopper มานะครับ มอไซค์ขับ อ๋อ ไม่ใช่ โอเค <laughs> นี่ครับประมาณนี้ในส่วนนี้ก็เป็นของส่วนของ friend จัดการ friend นะครับ เพื่อนๆ อะไรอย่างนี้ โอเค นี่ก็หมดทั่วไปนะครับ ก็มีทั้ง option มีเปลี่ยนชื่อ มีรางวัล achievement แล้วก็มีอะไรเยอะแยะ ก็ดูกันเอาเองนะครับ โอเค ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผม อ้อ ในส่วนนี้จะเป็น Extra นะครับผม ก็จะเป็นแบบว่าเป็น map ที่ว่า เป็นพวก map หาของนั่นเองครับ ประมาณคร่าวๆนะ มาผมจะเข้าเล่นโชว์เลย ชึบ มาเอาอารอนดีกว่า ตึ๊ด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 มาแล้ว การเล่นก็ไม่ยากครับผม เรากดตามนี้นะครับเรากดที่ตัวนี้แล้วปุ๊บเราจะรอไอ้คำไอ้ตัวสีเหลืองๆครับมาใกล้ๆก่อน ยิ่งตัวสีเหลืองๆมันอยู่แบบว่า ชิดกันอะ ชิดกันเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีโอกาสติดกับ perfect นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูชึบนี่ชึบนี่เป็นไง perfect ไหมล่ะ perfect รัวๆ perfect รัวๆอุ้ย miss นะครับแล้วกดพลาดก็จะเกิดการ miss นะครับผม แล้วเมื่อเรากดแบบว่าติดต่อกันเรื่อยๆ perfect ติดต่อกันเรื่อยๆก็จะมีการสะสมค่าโบนัสนะครับทำให้ เป็นการ chain combo ได้แรงขึ้น แล้วก็แต่ตัวก็จะมีท่าไม้ตายด้วยครับผม มาเก็บเกรดครบก็จะมีท่าไม้ตายกันด้วยนะ อลังการกันเหมือนกันนะครับอลังการเลยทีเดียวประมาณนั้น จัดไปเอามันเอามัน นี่ลูกกระจอก บอสซิ่ง ชึบมา มา โอ้ยง่ายๆเลยอ่ะอ้าว ชึบโอเค ง่ายเกินไป อยากเจอกับบอสแล้วอ่ะบอสแมปเลย ทำได้ไง นี่ครับ ถ้าแนะนำถ้าจะเล่นกันผมก็แนะนำว่าให้เล่นเซิร์ฟภาษาอังกฤษดีกว่าครับก็จะ เราก็จะรู้เรื่องมากกว่าภาษาญี่ปุ่นนะ เพราะผมก็เล่นมาทั้ง2เซิร์ฟแล้วครับ โอเค โอ้เจ๊ไม่ใช่ละไป มาเริ่มกันเลยก็ ไม่ ไม่ เรื่องนี้ครับประมาณนี้ก็ติดแบบว่าคล้ายกับ super attack อะไรอย่างนั้นเลย เขาบอกก่อนว่าไอ้ไก่พวกเนี้ยมันคือเพิ่มเลือดหลอดเขียวๆนะครับ เมื่อเลือดพังเอารถนะครับก็ให้กดใช้ แต่ว่าอย่าเป็น perfect นะครับต้องเป็น great เท่านั้น นี่ประมาณนี้ครับ Perfect perfect รัวๆ perfect รัวๆ มาเด้ ง่ายอ่ะ <laughs> มันยังไม่เจอบอส มา มาอุ๊ย มานี่ อยากใช้ท่าไม้ตายโชว์จัง เอาไปเอาไป เฮ้ยยา โอเค จอกว่ะ จบแล้ว โอเคครับผมก็ นี่ครับเล่นคร่าวๆของเกมOne Piece Treasure Cruise นะครับ ครับ ประมาณนี้เลย โอเค ผมก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ดีกว่าครับ ครับ โอเค ก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้า ก็ดูกันว่าคลิปหน้าจะมีเกมอะไรแนะนำอีก โอเคครับผม ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ